นักเรียนพ่อทำความเคารพ
เสียงดังฟังชัดตบมือ เรากำลังสบายส่งเสียงดัง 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 สโลแกนป.1 1 2 3ถ้ามันหลุดเอาออกไว้ก่อนไว้ใต้โต๊ะ พร้อมนะคะวันนี้เราจะมาเรียนการอ่านข้อความค่ะมาดูนะคะ ตั้งแต่ข้อความที่1เลยค่ะ อ่านตั้งแต่กิจกรรมอ่านตั้งแต่กิจกรรมเลยค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวคุณครูขอ เดี๋ยวขอเปลี่ยนไม้ก่อนค่ะ ดูกิจกรรมนะคะหนูเก็บดินสอขึ้นด้วยค่ะ หมุนมา กิจกรรมที่9
กิจกรรมที่9คำชี้แจงอ่านข้อความแล้วตอบคำถาม
เรื่องอะไรคะ
วัว
เรื่องอะไรเอ่ย วัวเรามาดูนะคะเรื่องวัวก่อนนะคะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
อ่านพร้อมกันวัววัววัว วัววัววัว
วัววัววัว ขอ ขอขอเต้าลุลุมาลุยออีวัวของลุงดี
เก่งมากเราแจกลูกทีละตัวก่อนนะก็อีกีกินเอากิน
ก็อีกีกินเอากินออยอยาโยยาออยอุยอุยยู
อีกี
เต้าลุลุมาลุงลุงเมลุงนอ กินหญ้าอยู่ที่ทุ่งนา
เก่งมากตั้งใจอ่านหมดทุกคนเลยค่ะเมื่อกี้สุดยอดต่อไป
บอยใบ ออย ยา อ
อน
เมอ่อนใบหญ้าอ่อนอ่อน
สุดยอดเต็ม10ให้คนละ10เลยค่ะ ร้อยยี่สิบ
ขอยาเขียวเขียว เต้าเต็มมาเต็มเต้าลุลุมาลุงเมลุงนา สีเขียวเต็มทุ่งนา
มอเงือเมือมอเมฆเมื่อ
มอเมือเมฆวัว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 ก็อีกีกินเอากินหอยอยาโยยาออีกีกินมาอิ่มกินเมอิ่มเมื่อวัวกินหญ้าอิ่ม
รออูลุลุมา
ลุงดอยดีเจ้าจือจึงมาถึงออาโอวัวลุงดีจึงพาวัว
เก่งมากเลยต่อไปค่ะ
อ้อยไข่ขอเขาเขาไม่รู้เข้าคอคอกอไปเข้าคอก
รออูลุ
ลุงมาลุงดอยดีลุงดีดอยดีจอยใจดีใจออีดีดีเมที่วอวัววัวเกาวัวตัวเกาโตที่วัวตัวโต
เก่งมากแถวนี้ได้เต็มเลยค่ะ มีแถวที่ไม่ตั้งใจก็จะหักคะแนนไปเรื่อยๆค่ะ แถวที่อยู่ข้างหน้าต่างค่ะนักเรียนเล่นผ้าผูกคอแล้วก็วอกเกิลค่ะ มีเล่นผ้าผูกคอแล้ววอกเกิลด้วยค่ะ เดี๋ยวตัดคะแนนเลยดีไหมลูก ดีไหมคะ
ไม่ดีค่ะ
โอเค ตั้งใจอย่าไปเล่นผ้าผูกคอกับวอกเกิลนะลูกนะตั้งใจเรียน ไม่ต้องไปจับเลยค่ะอ้าวทีนี้อ่านพร้อมกันเป็นประโยค1 2 3
วัวของลุงดีกินหญ้าอยู่ที่ทุ่งนาใบหญ้าอ่อนๆสีเขียวเต็มทุ่งนาเมื่อวัวกินหญ้าอิ่มลุงดีจึงพาวัวไปเข้าคอกลุงดีดีใจที่วัวตัวโต
สุดยอดเต็ม10ได้9ครึ่ง เหลืออีกครึ่งคะแนนเหลืออีกนิดเดียว รอบที่2จะอ่านดังไหมอ่านไหมคะ ไหนใครรอบ2จะได้เต็มยกมือค่ะ พร้อมอ่านทุกคนนะคะ อ่านเรื่องก่อนนะคะ
วัววัววัว
วัว
วัว
เริ่มเลยค่ะ1 2 3
วัวของลุงดีกินหญ้าอยู่ที่ทุ่งนาใบหญ้าอ่อนๆสีเขียวเต็มทุ่งนาเมื่อวัวกินหญ้าอิ่มลุงดีจึงพาวัวไปเข้าคอกลุงดีดีใจที่วัวตัวโต
เต็มค่ะ คุณถามนักเรียนว่าจากเรื่องตัวละครคือใครคะ
ลุงดี
ฉากหรือสถานที่เกิดขึ้นที่ไหน ทุ่งนา แล้วในทุ่งนามีอะไรคะ หญ้าเป็นอย่างไร เขียวแล้วก็อ่อนด้วยน่ากินไหม เขียวอ่อนเต็มทุ่งนาไปเลย ลุงดีก็พาวัวไปไหนก่อน
ไปเข้า
ออกไปเข้าคอกเลยเหรอไปไหนก่อน
หญ้า
ลุงดีพาวัวไปกินหญ้า เมื่อวัวกินหญ้าอิ่มแล้วก็นำวัวไปไหนลูก
เข้าคอก
นำวัวไปเข้าคอก เอ๊ะวัวของลุงดีเป็นยังไงนะ
ที่วัวโต
ตัวโตทำไมตัวโตอ่ะเพราะอะไรลูก
หญ้าเยอะ
อ๋อเพราะอะไรคะถึงตัวโต
หญ้าเยอะ
กินหญ้าเยอะหญ้าอยู่ที่ไหนคะ
ทุ่งนา
หญ้าอยู่ที่ไหนนั่งดีๆอยู่ที่ไหนคะ
ทุ่งนา
ทุ่งนา วัววัววัวผสมด้วยสระอะไรคะ วัวเอ้ยวัวสระวัวมีตัวอะไรอ่ะวัวเอ้ยวัวสระวัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศไปเดินจลาดหน้าแหลสระอัวชักแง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 กชักแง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 กอ่ะวัวเอ้ยวัวสระวัวมีตัวอะไรดังๆวัวเอ้ยวัว
สระอัวตัวอะไร
วอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศไปเดินจลาดหน้าแหลสระอัวชักแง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 ก เข้าที่ค่ะคำที่ผสมสระอัว ถ้ามีตัวสะกดเป็นยังไง
ไม่อากาศ
ตัดอะไรออกตัดอะไรออก ทีนี้มาดูเราได้แล้วว่าลุงดี เอ๊ะทำไมลุงดีดีใจตอบครูสิทำไมลุงดีดีใจ ก็วัวตัวโตทำไมวัวถึงตัวโต หญ้าอยู่ที่ไหน หญ้ามีสีอะไรคะ หญ้าแก่หรือหญ้าอ่อน โอเคค่ะเอามาดูคำถามครูฤทธิ์ขาปล่อยคำถามมาเลยไป อ่านเลยค่ะ1 2 3ดังๆค่ะ ทำอะไรคะ เขียนเลยค่ะกออีกิกินน้ำกินหอยออาหยาอย่าไม่ดูย่ากินหญ้าเขียนลงไปเลยค่ะ กอไก่สระอีนอหนู เขียนลงไปเลยค่ะกออีกิกินนอกินสะกดดังๆลูก หอยออาหยาหยาไม่ถูก ในเนื้อเรื่องมีไหม มีอยู่บรรทัดที่เท่าไหร่ อยู่บรรทัดที่1เลย เขียนลงไปเลยใครเสร็จแล้วชูมือ ชูมือแล้วขึ้นมาตรงๆแล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวาใครเสร็จแล้วลุกขึ้นมาเต้น ชูมือแล้วขึ้นมาตรงๆแล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวา ยักไหล่ใส่เอวไปมา
โยกซ้ายโยกขวา
จึงถึงโป้งจึงเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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  ใครเสร็จแล้วชูมือ ข้อ2โจทย์มา1 2 3
ที่ไหน อยู่ที่ไหน
ขอดังๆอีกครั้งหนึ่ง อยู่ในอะไร
อยู่ใน
ในสะกดยังไง เขียนมาเลยค่ะในข้อสระไออะไร
ไม่ควร
สระไอไม่ม้วนไม่ม้วนมีล้วนแต่คำของไทยสระไอเอ้ยสระไอผสมจอบอออกเสียงใบใบอ่ะบอไอใบอ่านว่าใบอ่านว่าใบอ่ะนอไอในอ่านว่าในอ่านว่าในชักแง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 กชัก ไปกันแล้วชูมือ มีความสุขไหมลูก
มีความสุขครับ
เรียนภาษาไทยมีความสุขไหมคะ
มีครับ
โอเค ข้อที่3ไปโจทย์มาเลยอ้าวอ่าน1 2 3
ทำไมลุงดีจึงดีใจ
จึงอะไรคะ
พอใจ
ทำไมลุงดีจึง
พอใจ
ถามทำไมก็คือถามเหตุผลเราต้องตอบว่า เพราะถามทำไมต้องตอบว่า พอรอออกเพราะ ดังๆพอรอออกเพราะ พอรอออกเพราะ เพราะวัวเป็นยังไงคะ เพราะวัวเป็นยังไง
ตัวโต
เพราะวัวเป็นยังไงคะ
ตัวโต
วัวโต เพราะวัวตัวโต ตัวสะกดยังไงคะ
ตัว
พอวัวตัวตัวสะกดยังไงคะ ตอโอโต
ตัวโต
ตัวโต เพราะวัวตัวโตตัวสะกดยังไงคะ
ตัวตัว โอ ตัวโต
เพราะวัวตัวโต เก่งมากเลยค่ะ หรือใครจะเขียนว่าเพราะวัวโตไวก็ได้ หรือยังไงก็ได้นะเพราะว่าเพราะวัวตัวอ้วนก็ได้ ถามทำไมเงยหน้าขึ้นโบกมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหันหน้ากลับมาเหมือนเดิมค่ะ ถ้าถามทำไมคือถามเหตุผลต้องตอบว่าเพราะขึ้นก่อนเลยเข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
โอเคค่ะคุณเล็กทวนเวลาด้วยค่ะ โอเคใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ ใครเสร็จแล้วยกมือค่ะอ้าวทีนี้
วัวตัวอ้วน
มาดูค่ะ มาอ่านอีกรอบหนึ่งนะคะอ่านอีกรอบหนึ่งค่ะ ใครพร้อมแล้วยกมือค่ะ มาอ่านเรื่องอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่านเรื่องแล้วก็ทวนคำถามทวนคำตอบอีกรอบหนึ่งลูกพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
อ่านพร้อมกัน1 2 3
วัวของลุงดีกินหญ้าอยู่ที่ทุ่งนาใบหญ้าอ่อนๆสีเขียวเต็มทุ่งนาเมื่อวัวกินหญ้าอิ่มลุงดีจึงพาวัวไปเข้าคอกลุงดีดีใจที่วัวตัวโต
เก่งมากเลยค่ะไหนใครจะอ่านรายบุคคลยกมือค่ะอ่านเลยค่ะนานานะลูกนะอ่านดังๆเลยลูก
วัวของลุงดีกินหญ้าอยู่ที่ทุ่งนา
ฟังเพื่อนอ่านด้วยลูก
ใบหญ้าอ่อนๆสีเขียวเต็มทุ่งนา เมื่อวัวกินหญ้าอิ่ม
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆลูก
จึงพาวัว ไปเข้าคอกลุงดี ดีใจที่วัวตัวโต
เก่งมากปรบมือให้นานาด้วยค่ะ ใครจะอ่านคนที่สองคะยกมือเลยค่ะ อ่านไหมคะข้าวปั้น ใครจะอ่านคนที่สองคะ ใครคะ บุ๊กกับเกล1 2 3
วัวของลุงดีกินหญ้า
อยู่ที่
ทุ่งนาใบหญ้า
หญ้าอ่อนอ่อน
สีเขียวเต็มทุ่งนาวัวกินหญ้าอยู่ไม่มีค่ะ จึงพาวัวไปเข้าคอกลุงดีดีใจที่วัวตัวโต
เก่งมากปรบมือให้ปุ๊กแล้วก็เกวลินแล้วก็ หมึกด้วยค่ะ ขออีกรอบหนึ่งดังๆพร้อมกันอย่าอ่านช้านะอ่านให้เร็วขึ้น1 2 3ไป
วัวของลุงดีกินหญ้าอยู่ที่ทุ่งนาใบหญ้าอ่อนๆสีเขียวเต็มทุ่งนาเมื่อวัวกินหญ้าอิ่มลุงดีจึงพาวัวไปเข้าคอกลุงดีดีใจที่วัวตัวโต
เยี่ยมมากเลยค่ะอะไร ได้ สอนใจนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพันสิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อให้ใจจำไว้ให้ดีต่อให้ใจจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี
จำจำไว้ให้ดี
พี่ผลิตฟิตฟิต โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ แดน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  โอเคค่ะเดี๋ยวจะไปโชว์ผลงานแล้วนะ นักเรียนขาเงียบๆก่อนลูกแม่เงียบๆก่อนแม่จะไปโชว์ผลงานให้นะคะ เป็นผลงานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะที่สอนโดยครูพันธุลาการ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะมาดูผลงานของนักเรียนเลยค่ะ สวยงามเลยค่ะ เป็นนวัตกรรมที่คุณครูพันธ์สร้างและพัฒนาขึ้นมานะคะสำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนในเรื่องของการอ่านข้อความ การวิเคราะห์ข้อความการเขียนตอบคำถามนะคะจะเห็นว่านักเรียนสามารถที่จะอ่านวิเคราะห์ข้อความแล้วก็ตอบคำถามได้ถูกต้องค่ะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจนี่ค่ะเป็นผลงานของนักเรียนนะคะที่สวยงามให้ดูทีละแผ่นเลยค่ะนี่ค่ะ เพราะวัวตัวอ้วนก็ได้ค่ะนี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะทุกคนเลยค่ะนี่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องครูพันตุลาการครูพันก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับเงียบๆค่ะลูกขาขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งประเทศเลย ให้มีจิตวิญญาณในความเป็นครูมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีจรรยาบรรณวิชาชีพครู อุทิศทุ่มเท มุ่งมั่นตั้งใจสอนนักเรียนเต็มเวลาเต็มความสามารถ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าใจเราเกินร้อยนะขอให้ตั้งใจสอนศิษย์สอนนักเรียนให้อ่านออกเขียนได้100%นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากเลย ขอบคุณผู้ปกครองนักเรียนด้วยนะคะขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจครูพันตุลาการครูพันก็จะสร้างสรรค์ แล้วก็ถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทยนะเพื่อที่จะพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนข้าราชการครูได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนคะสวัสดีค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ